ตอนที่เจ็ดสิบผมรักคุณ ในขณะที่เธอกำลังครุ่นคิดทุกอย่างอยู่นั้น ลิฟต์ก็ได้ขึ้นมาถึงชั้นสูงสุดของโรงแรมแชงกรีล่าแล้ว มีพนักงานคนหนึ่งยืนโค้งคำนับรอต้อนรับอยู่หน้าประตู พร้อมพูดด้วยรอยยิ้มคุณเซียวดิฉันเป็นตัวแทนของโรงแรมแชงกรีล่า ขอให้คุณกับคุณเย่มีความสุขมากๆในวันครบรอบวันแต่งงาน เย่เฉินพยักหน้ารับแล้วพูดขึ้นพวกเธอออกไปกันก่อน ทันใดนั้นพนักงานทุกคนก็ออกไปจากตรงนั้นทั้งหมด และขณะนี้ทั้งสวนดอกไม้ลอยฟ้าก็เหลือเพียงเซียวชูหรันกับเย่เฉินเพียงสองคนในตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังอยู่ในความฝัน ภาพตรงหน้าเธอนั้นเป็นห้องขนาดใหญ่ที่ตกแต่งอย่างหรูหราและสวยงาม ข้างบนเพดานนั้นตกแต่งไปด้วยคริสตัลที่ทอแสงระยิบระยับ จนทำให้ทั้งสวนดอกไม้ลอยฟ้าเหมือนมีดวงดาวล้อมรอบดูงดงามอย่างมาก พร้อมกับเสียงบรรเลงเพลงของเปียโนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่น และซึมเข้าไปในหัวใจของเธอจนทำให้เธอรับรู้ถึงความตื่นเต้นและความตื้นตันใจ พร้อมกับการประดับด้วยดอกไม้สดที่นำเข้าจากต่างประเทศ ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วและเป็นกลิ่นที่ได้กลิ่นแล้วรู้สึกสบายกลิ่นไม่แรงมาก เพียงแต่ทำให้จิตใจของเราค่อยๆคล้อยตามแต่อธิบายไม่ถูกว่าเป็นแบบไหน แต่สามารถรับรู้ถึงความเงียบสงบอบอุ่นและสบายใจมาก ตอนนี้เสียงเปียโนกำลังขับกล่อมบรรเลงเพลงคลาสสิกที่ไพเราะเพราะพริ้ง แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเพลงที่ใช้เปิดในพิธีแต่งงานดังขึ้นแทน และในตอนที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับเสียงเพลงและการรับชมบรรยากาศอยู่นั้น เย่เฉินที่อยู่ในชุดสูทดู smart ได้ก้าวเดินเข้ามาพร้อมกับดอกไม้ ทุกก้าวเดินของเขานั้นคริสตัลที่อยู่บนเพดานก็สั่นไปตามจังหวะก้าวเดินของเขา และทอแสงออกมาระยิบระยับส่องประกายเป็นรูปหัวใจสีแดง ราวกับว่ารูปหัวใจพวกนี้เต้นไปพร้อมกับบทเพลงที่กำลังบรรเลงอยู่ และยิ่งเป็นการทำให้รู้สึกว่าหัวใจกำลังเต้นแรงมากขึ้น และในขณะเดียวกันที่ด้านนอกของสวนดอกไม้ลอยฟ้า มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองผ่านกระจกเข้ามาเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในนี้ แต่ที่น่าเสียดายอย่างเดียวคือ กระจกพวกนี้นั้นถูกทำขึ้นด้วยกระจกที่ทำให้เห็นเป็นภาพเบลอๆทุกคนเลยเห็นแค่ว่าเป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังให้ดอกไม้กันซึ่งดูน่าอิจฉาอย่างมาก และบนเพดานนั้นก็มีหัวใจออกมาไม่หยุดทุกคนที่ผ่านมาเห็นต่างก็พูดขึ้น นี่มันโรแมนติกมากเลย ทั้งชีวิตนี้ของฉันคงไม่มีวันได้เจออะไรแบบนี้แล้ว ถ้าให้เป็นผู้หญิงคนนั้น ให้ฉันตายตอนนี้ก็ยอม ช่างน่าอิจฉาเหลือเกิน โอ้โห ผู้ชายคนนั้นคงเป็นเศรษฐีลึกลับที่อยู่ในติ๊กต็อกแน่นอนเลย เสียดายที่ไม่เห็นหน้า โธ่ แบบนี้ทรมานกันชัดๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสวนดอกไม้ลอยฟ้านั้น ทุกคนต่างมองเห็นอย่างชัดเจน จนไม่อาจจะละสายตาออกไปจากตรงนั้นได้ ใครที่หันมาเห็นภาพนี้ ต่างพากันอิจฉาอย่างมาก และสายตาที่จับจ้องของทุกคนนั้นก็เต็มไปด้วยความสุข แล้วก็เอาแต่จ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสวนดอกไม้ลอยฟ้า ผู้หญิงหลายคนรู้สึกซึ้งจนน้ำตาไหล และก็อดที่จะอิจฉาไม่ได้ แทบอยากจะเข้าไปเป็นผู้หญิงคนนั้นซะตอนนี้เลยทีเดียว แม้ว่าพวกเขาจะมองไม่เห็นหน้าของคนสองคนนั้น แต่พวกเขาสามารถรับรู้ถึงความสุขของเธอได้อย่างชัดเจน ที่ด้านหลังของเซียวชูหรันนั้น คือภาพวิวตอนกลางคืนที่สวยงามของโรงแรม เย่เฉินเดินเข้ามาด้านหน้าของเธอ และพูดขึ้นอย่างอ่อนโยน ชูหรัน ผมรักคุณนะ ในตอนนั้นผมไม่สามารถจัดงานแต่งให้คุณได้ ผมหวังว่าครั้งนี้จะเป็นงานแต่งของเราสองคนที่คุณจะชอบนะ พอเธอได้สติก็ยกมือขึ้นปิดป้องปากตัวเอง แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างมีความสุข น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มออกมาไม่หยุด พอได้ยินแบบนั้น ในใจเธอก็เบ่งบานออกมา พร้อมเดินเข้าไปหาเย่เฉิน แล้วซบลงไปที่อกทันที พร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงสะอึกสะอื้นดีใจ ฉันชอบมาก ชอบมากๆเลย ขอบคุณนะเย่เฉิน ขอบคุณมาก พูดแค่นี้ เธอก็รู้สึกพูดอะไรไม่ออก มันตื้นตันไปหมดทั้งหัวใจ และในขณะนี้ เธอรู้สึกว่าความคับแค้นใจ ความอัดอั้นตันใจ ตลอดสามปีที่ผ่านมานั้น มันคุ้มแล้ว ไม่ว่าเย่เฉินจะจัดงานนี้ขึ้นมาได้ยังไง แต่อย่างน้อยตอนนี้ เธอรู้สึกมีความสุขมากแล้ว และในค่ำคืนนี้ เธอก็เป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากที่สุดในเมืองจินหลิงแล้ว